สวัสดีนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Hydraulic and Energy Grade Lines นะครับก็คือมีเส้นอยู่ สอง เส้นที่เราจะพิจารณาในที่นี้ เส้นที่ หนึ่ง ชื่อว่า Hydraulic Grade Line เส้นที่ สอง ชื่อ Energy Grade Line มันคือเส้นอะไรครับนะครับมันเป็นเส้นที่ใช้สำหรับคู่กันกับตัว Bernoulli's equation นะครับก็คือว่าเอาตัวแรกก่อน Energy Grade Line นะครับซึ่งมักจะเขียนด้วยตัวย่อว่า อี จี แอล นะครับตัว อี จี แอล ที่ว่านี้นะครับ มันจะเป็นตัวแสดงผลรวม คือคือมันจะแสดงความสูงนะครับแสดง head ในที่นี้ head ก็คือความสูงนะครับโดยที่เมื่อนำ Bernoulli equation นะครับมาเขียนใหม่นำ Bernoulli equation มาเขียนใหม่ จากเดิมทีที่มันเคยเป็น P ส่วนด้วย rho บวกด้วย V กำลังสองส่วนด้วยสองบวกด้วย G Z เท่ากับค่าคงที่นะครับเท่ากับค่าคงที่ เราจะนำมาเขียนได้ใหม่เป็นเอา Z หารยาวนะครับจะได้มาเป็น P ส่วนด้วย rho G บวกด้วย V กำลังสองส่วนด้วย สอง G บวกด้วย Z จะมีค่าเป็นค่า constant อีกตัวหนึ่งไม่ใช่ constant ตัวเก่านะครับเพราะ constant ตัวเก่ายังไม่มี G หารเราจะเรียก constant หนึ่งตัวนี้เรียก constant สอง ก็จะได้ว่า constant สอง ก็จะเท่ากันกับ constant หนึ่ง หารด้วย G นะครับตัวใหม่นี้นะครับถ้าเราไปเช็คหน่วยมัน Z นี่หน่วยมันเป็นเมตรเพราะมันเป็นความสูงนะครับ P ส่วนด้วย rho G ถามว่า P หารด้วย rho G หน่วยจะออกมาเป็นอะไรคำตอบคือออกมาเป็นความสูงครับเพราะว่านักศึกษาจาก hydrostatic pressure นักศึกษาจะรู้แล้วว่า pressure สามารถเกิดขึ้นได้จากการเอา rho คูณด้วย G แล้วคูณด้วยความสูงเพราะฉะนั้นถ้าเอา pressure หารด้วย rho G หน่วยที่ได้ออกมาก็จะกลายเป็นความสูง ถ้านักศึกษาเช็คนะครับ V กำลังสองส่วน สอง G ก็จะออกมาเป็นความสูงเพราะว่า V หน่วยเป็นเมตร per sec G หน่วยเป็นเมตร per sec square ตัดกันมันจะออกมาเป็นเมตรมันแต่ละตัวนี้เป็นความสูงหมดเลยครับนะครับโดยที่แต่ละตัวก็จะมีชื่อเรียกต่างกันไปนะครับเช่น ตัวแรกนะครับตัวแรกตัวตัวนี้นะครับตัวตัวแรกคือตัวนี้นะครับในนี้นะครับเราสามารถเรียก static head ได้นะครับ static head ได้ head ในที่นี้คือความสูงนะครับถ้าเป็นในหนังสือเล่มนี้ในหนังสือเล่มนี้นะครับก็ก็เรียกมันว่า pressure head นะครับไม่เรียกว่า static head แต่เรียกว่า pressure head นะครับ or เนี่ยนะผมหาปากกาให้เจอโอเคเจอแล้วนะครับ or pressure head เพราะมันเป็นการนำ pressure จริงๆมาคิดนะครับอย่างที่ผมเล่าให้ฟังนะครับว่าเทอมที่เหลือนี่ P R E S S U R E นะครับเทอมที่เหลือมันไม่ใช่ pressure นะครับเทอมที่เหลือมันไม่ใช่ pressure เทอม เศษหนึ่งส่วนสอง rho v square แม้เราจะเรียกว่า dynamic pressure แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ pressure มันแค่มี dimension เป็น pressure นะครับ ส่วน v กำลังสองส่วนด้วย rho g นะครับ v กำลังสองส่วนด้วย rho g นี่ก็จะเป็น head อีกประเภทหนึ่ง เรามักจะเรียกว่า dynamic head นะครับ ตัวนี้นะครับเรียกว่า dynamic head หนังสือเล่มนี้เรียกว่า velocity head นะครับ หนังสือเล่มนี้เรียกว่า velocity head นะครับ or นะครับ or velocity head ส่วนตัวสุดท้ายนะครับ ตัวสุดท้ายตัว Z นะครับ ตัว Z ตัวนี้นี่เขานิยมเรียกกันว่า elevation head นะครับ elevation head ก็คือเป็น head เรื่องเกี่ยวกับความสูงนะครับ ในหนังสือเล่มนี้เรียกว่าหนังสือเล่มนี้นะครับ เรียกว่า elevation head ผมพบว่าบางหนังสือบางเล่มก็เรียก potential head นะครับ โอเคเมื่อเรานำ Bernoulli equation ผมพูดซ้ำนะครับ เมื่อเรานำ Bernoulli equation มาเขียนใหม่ในฟอร์มนี้ ในฟอร์มนี้แต่ละตัวจะเป็น head กันนะครับ ผมเพิ่งแนะนำชื่อไป คล้ายๆกันนะครับ อย่างเช่นเทอมนี้นะครับ อย่างเช่นเทอมนี้ เราสามารถเขียนได้ใหม่โดยการเอา rho คูณตลอด เราก็จะมีเป็น P บวกด้วยเศษหนึ่งส่วนสอง rho v square นะครับ บวกด้วย rho gz เท่ากับ constant อีกตัวหนึ่งนะครับ เท่ากับ constant อีกตัวหนึ่ง อาจจะเรียกว่า constant สาม ก็จะเห็นว่า constant สาม นะครับ มีค่าเท่ากับ constant สอง คูณด้วย rho นะครับ ตัวนี้เราก็จะเป็น static pressure นะครับ แต่ละเทอมจะกลายเป็น pressure กัน เทอมนี้ก็จะเรียก static pressure เทอมนี้เรียก dynamic pressure เทอมนี้อาจจะเรียก elevation pressure หรือ potential pressure นะครับ elevation pressure หรือ potential pressure นะครับ เขียนอย่างนี้ potential pressure นะครับ ตัว P นะ P O T E N T I A L นะครับ ก็แล้วแต่ฟอร์ม เดี๋ยวเราเราเห็นตัวอย่างการใช้งานไปเรื่อยๆ เราจะเริ่มเห็นว่า อ๋อ โจทย์บางประเภทเราก็แก้โดยใช้ Bernoulli equation ในฟอร์มที่เป็นเอ่อเป็น pressure โจทย์บางประเภทเราก็แก้โดยใช้ Bernoulli equation ที่เป็นตัวเอ่อเป็นตัว head นะครับ ในที่นี้เอาเป็นตัว head ก่อน ถ้าเอา head ทั้ง สาม ตัวมาบวกกันนี่ ผลรวมเราจะเรียกว่า energy grade line นะครับ แต่ถ้าเอาแค่ตัว Z กับตัว P ส่วนด้วย rho มาบวกกัน เราจะเรียกว่า hydraulic grade line หรือตัวย่อเป็น เอช จี แอล เพราะผลต่างระหว่าง อี จี แอล ลบด้วย เอช จี แอล ก็คือ velocity head ถ้าเขียนเป็นรูปก็คืออย่างนี้ครับ เช่น fluid ไหลในท่อนะครับ fluid ไหลในท่อท่อหนึ่ง Fluid ไหลในท่อนี้นะครับ ไหลขึ้นตามท่อนี้ จะเห็นว่าท่อนี้ Z ไม่ได้คงที่นะครับ Z ไม่ได้คงที่นะครับ มีระดับอ้างอิงอยู่ระดับหนึ่งเรียกว่า datum นะครับ ตำแหน่งนี้ Z เท่ากับศูนย์จุดที่เราเริ่มสนใจจุดที่หนึ่งนะครับ ก็วัดขึ้นมาอย่างนี้เรียกว่า แซด หนึ่ง จุดที่เราสนใจอีกจุดหนึ่งจุดสองอยู่ตรงนี้เรียกว่า แซด สอง นะครับ จาก datum ขึ้นไปนี่ เมื่อเอา Z บวกด้วย ก็ก็คือเอาเอาตัว elevation head บวก pressure head บวก velocity head ของจุดที่ หนึ่ง จะได้จุดนี้จะได้ตำแหน่งนี้ จุดที่ สอง นะครับ เมื่อเอา elevation head บวกด้วย pressure head บวกด้วย velocity head จะได้จุดนี้นะครับ ไม่ว่าจุดไหนบนท่อนี้ก็ตาม เมื่อนำสามค่านี้บวกกันนะครับ จะได้เส้นคงที่นี้ตลอด เส้นนี้เรียกว่า energy grade line นะครับ energy grade line ก็คือมันเป็นตัวยืนยันว่าผลรวมของทั้ง สาม เทอม อันได้แก่เทอมที่เกี่ยวกับ Z เทอมที่เกี่ยวกับ pressure และเทอมที่เกี่ยวกับ V จะเป็นค่าคงที่นะครับ เส้นนี้เรียกว่า energy grade line เป็นตัวฟ้องถึง energy คือคือยังงงว่า Z เป็นความสูงแล้วที่เหลือมันไม่ใช่ความสูงมันในในตัวขนาดของในตัวลักษณะของมันมันเป็น head ทั้งนั้นคือมันเป็นความสูงหน่วยมันจะมาเป็นเมตรกันทั้งหมดนะครับเขาบอกว่าผลรวมพวกนี้เป็นค่าคงที่นะครับเรียกว่า energy grade line เส้นมันก็จะต่อไปเรื่อยๆสมมติมีจุดที่ สาม อยู่ตรงนี้มีจุดที่ สี่ อยู่ตรงนี้มีจุดที่ ห้า อย่างนี้มีจุดที่ หก อยู่ตรงนี้ แต่ละจุด energy grade line จะเป็นค่าคงที่ก็ลากยาวไปได้เรื่อยๆ ส่วน hydraulic grade line นี่เป็นผลรวมระหว่าง Z กับ P ส่วน rho G นะครับเส้นนี้จะสูงจะต่ำขึ้นอยู่กับ V กำลังสองส่วนด้วย สองจี ครับ ถ้า V กำลังสองส่วนด้วย สองจี มาก เส้นนี้ก็ต่ำ V กำลังสองส่วน สองจี น้อย เส้นนี้ก็จะสูง เช่นอย่างนี้ครับ พื้นที่หน้าตัดน้อย ที่ตำแหน่งหนึ่งนะครับ พื้นที่หน้าตัดน้อย ความเร็วก็สูงเพราะฉะนั้นเส้นนี้ก็จะต่ำ เมื่อเทียบกับตำแหน่งนี้ พื้นที่หน้าตัดมาก ตำแหน่งที่สองนะครับ พื้นที่หน้าตัดมาก V ก็จะน้อย เพราะฉะนั้น V กำลังสองส่วน สองจี ก็จะน้อย เมื่อเทียบกับตำแหน่งนี้ Hydraulic grade line นะครับ Hydraulic grade line จะอยู่ต่ำกว่า อี จี แอล เมื่อ V มันสูงนะครับ คราวนี้นักศึกษา ผมมีประเด็นหนึ่ง Energy Grade Line เป็นเส้นตรงนี้นี่ เป็นตัวยืนยันว่าผลรวมของทั้ง สาม Energy เป็นค่าคงที่ แต่ Bernoulli equation คืออะไรครับนักศึกษารู้อยู่แล้วว่ามันคือ Momentum equation ที่ที่คิดว่าไม่มี loss เนื่องจาก friction นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดในความเป็นจริง ซึ่งซึ่งในความเป็นจริง flow ไหนบ้างครับที่ไม่ fluid ตัวไหนบ้างที่ไม่มี viscosity คำตอบคือไม่มี ทุก fluid ต่างมี viscosity หมด เพราะฉะนั้นนะครับทุก flow เมื่อไหร่ไม่ว่าเป็น fluid ตัวไหนมาไหล ก็จะมี friction เกิดขึ้นเสมอ ถ้ามี friction ผลรวมของทั้ง สาม ตัวก็จะไม่เท่ากัน หวังว่าเดาได้นะครับ ผลรวมของ kinetic energy potential energy และ flow work ถ้ามี friction ผลรวมก็จะลดลง ลดลง ลดลง เพราะว่า energy มีการเปลี่ยนรูปไปเอาชนะ friction เพราะฉะนั้นในความเป็นจริงนะครับ energy grade line ก็จะต่ำลง ต่ำลง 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 แต่ใน flow ที่มี friction ต่ำๆนะครับ เช่น flow ที่ห่างจากผนังมา friction มันต่ำ energy grade line มีการลดลงอย่างเห็นได้ไม่ค่อยชัด ถ้าเป็นอย่างนั้นก็แสดงว่าเราใช้ Bernoulli equation ได้นะครับ เพราะฉะนั้น energy grade line ก็อาจจะไว้เช็คได้ว่าจะใช้ Bernoulli equation ได้ไหมนะครับ ตัวอย่างของการใช้งานนะครับ ก็อย่างเช่นในภาพนี้นะครับ จุดนี้เป็นว่ามีแท้งอันนึงนะครับ แล้วก็มีปลายออกเป็น nozzle นะครับ วัดจุดที่ หนึ่ง ก็คือจุดที่ผิวน้ำจุดที่ สอง คือตรง flow ออกนะครับ ในนี้เราจะเห็นว่า อี จี แอล เป็นค่าคงที่ตลอดไป นะครับ ส่วน ตัว ตัว เอช จี แอล คือ hydraulic grade line นะครับ ยิ่งยิ่งทีแรกตรงผิวน้ำมีค่าค่าหนึ่งนะครับ วี หนึ่งกำลังสองส่วน สอง จี คือผิวน้ำก็มีการลดนั่นแหละ แต่มันลดไม่เยอะ วี หนึ่งกำลังสอง วี หนึ่งกำลังสองส่วนด้วย สอง จี จึงมีความต่างจาก อี จี แอล อยู่นิดหน่อย หลังจากนั้นนะครับ ยิ่งต่ำลงไปความเร็วก็ยิ่งเยอะขึ้นเยอะขึ้น ก็จะเห็นว่า วี หนึ่งกำลังสองส่วนด้วย สอง จี เริ่มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น เอช จี แอล ก็เริ่มต่ำลง ต่ำลง ต่ำลง ความแตกต่างระหว่าง อี จี แอล กับ เอช จี แอล คือ V กำลังสองส่วนด้วย สอง จี นะครับ ยิ่งต่างกันเยอะแสดงว่าความเร็วยิ่งเพิ่มยิ่งเพิ่ม จุดนี้นะครับความเร็วสูงมากมันก็ยิ่งต่ำนะครับ นี่เป็นตัวอย่างของความแตกต่างระหว่าง เอช จี แอล กับ อี จี แอล นะครับ อย่างอย่างนี้นะครับก็จะมีตัวอย่างว่าเออจริงๆแล้วเขาอยากรู้ว่า วี สอง นี่นี่ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ถ้าเรารู้ระดับความสูงของความแตกต่างระหว่าง H กันกับผิวน้ำนะครับ ในที่นี้เราก็จะเห็นว่าเราก็สามารถใช้ Bernoulli equation ได้นะครับ โดยใช้ความสัมพันธ์ว่า พี หนึ่ง ส่วนด้วย rho บวก วี หนึ่ง กำลัง สอง ส่วนด้วย สอง บวกด้วย จี แซด หนึ่ง นะครับ มีค่าเท่ากับ พี สอง ส่วนด้วย rho บวกด้วยเศษหนึ่งส่วนสอง วี สอง กำลังสองบวกด้วย จี แซด สอง นะครับ แต่เนื่องจาก พี หนึ่ง ที่ผิว หนึ่ง ความดันเป็นความดันบรรยากาศ ที่ สอง เปิดออกสู่บรรยากาศนั้น พี หนึ่ง และ พี สอง ต่างมีค่าเท่ากันคือความดันบรรยากาศทั้งคู่ อันนี้ผมได้อธิบายไปในตัวอย่างหนึ่งแล้วนะครับว่าเมื่อ flow พุ่งออกมาสัมผัสกับอากาศข้างนอกนะครับ ความดันที่ตำแหน่งนี้เราจะให้เท่ากับความดันบรรยากาศ เราจะได้ว่า พี หนึ่ง เท่ากับ พี สอง เท่ากับความดันบรรยากาศ ก็จะเหลือแค่นี้นะครับ P พวกนี้ก็ cancel กันไป ส่วน แซด หนึ่ง กับ แซด สอง ลบกันนะครับ มีค่าเท่ากับ H เราก็จะได้ว่าเราจัดรูปได้ใหม่นะครับ ก็จะได้ วี สอง กำลังสองลบด้วย วี หนึ่ง กำลังสองย่อมเท่ากับ สอง จี เอช นักศึกษาลองพยายามจัดรูปดูนะครับ ผมจะขออนุญาตไปอย่างเร็วๆสักหน่อย เพราะว่าถือว่าพูดพูดลักษณะนี้มาก่อนหน้านี้ละ นะครับ คราวนี้ผมไม่อยากให้ติด วี หนึ่ง ทำยังไง เราก็ใช้ continuity equation นี่เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ ที่แสดงให้เห็นว่า continuity equation ถูกหยิบมาใช้เรื่อยๆ มีความสัมพันธ์ระหว่าง วี สอง กับ วี หนึ่ง ดังสมการ ผมก็เลยบอกว่า วี สอง มีค่าเท่ากับ เอ หนึ่ง ส่วนด้วย เอ สอง คูณกับ วี หนึ่ง เราก็เลยสามารถแทน V อ๋อโทษที ในที่นี้เขาอยากขจัด วี หนึ่ง นะครับ เราจะได้ว่า วี หนึ่ง เท่ากับ เอ สอง ส่วนด้วย เอ หนึ่ง คูณด้วย วี สอง วี หนึ่ง มีค่าเท่ากับเท่านี้ก็แทนค่าเข้าไป ในนี้นะครับว่า วี หนึ่ง มีค่าเท่ากับ เอ สอง คูณด้วย วี สอง หารด้วย เอ หนึ่ง อย่าลืมยกกำลังสองนะครับ เพราะ วี หนึ่ง กำลังยกกำลังสอง ก็แทนค่าก็จะได้ฟอร์มนี้ออกมานะครับ ก็จะเป็นสมการที่สำหรับเอาไว้ใช้หา วี สอง ได้นะครับ ว่า วี สอง ก็จะมีค่าเท่ากับ square root ของค่านี้ หรืออย่างตัวอย่างนี้ครับ ตัวอย่างนี้ ตัวอย่างนี้เป็น flow ที่ไหลผ่านท่อที่ทีแรกตรงมา แล้วหลังจากนั้นท่อก็มีการลดขนาดพื้นที่หน้าตัด แล้วก็ค่อยๆใหญ่ขึ้น ท่อนี้มีชื่อเรียกนะครับ เรียกว่า Venturi Tube นะครับ Venturi Tube เดี๋ยวเราจะมาอธิบาย Venturi Tube อีกในภายหลังนะครับ ในภาพนี้นะครับ เราก็จะได้ว่าตัว Hydraulic Gauge Line นะครับ ทีแรกก็มีความสูงประมาณหนึ่ง แต่เมื่อท่อเริ่มเล็กลงความเร็วยิ่งเพิ่มขึ้น Hydraulic Gauge Line ก็ต่ำลง ต่ำลง ต่ำลง จุดนี้เป็นจุดที่ท่อมี diameter เล็กที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นความเร็วก็จะสูงที่สุด Hydraulic Gauge Line ก็ต่ำที่สุด หลังจากนั้นเมื่อท่อเริ่มใหญ่ขึ้น Hydraulic Gauge Line ก็สูงขึ้น สูงขึ้นนะครับ ในในที่นี้นะครับ เขาบอกว่าเขาอยากรู้ความเร็ว โดยที่เขาจะวัด พี หนึ่ง กับ พี สอง จงหาความเร็วได้ไหมคำตอบคืออ๋อได้ เราก็เขียนตามสมการนี้นะครับ พี หนึ่ง จุดหนึ่งอยู่ตรงนี้ จุดสองอยู่ตรงนี้ เราก็เขียนสมการนี้ออกมาได้ ในภาพจะเห็นว่า แซด หนึ่ง กับ แซด สอง เท่ากัน ถ้าอยากได้ วี สอง ตอนนี้ พี หนึ่ง กับ พี สอง รู้ละจากการอ่านตัว piezometer นะครับ จากการอ่าน piezometer ออกมา พี หนึ่ง ก็อาจจะเท่ากับ rho แกมมา เอช หนึ่ง พี สอง อาจจะเท่ากับแกมมา เอช สอง เราก็จะได้รู้ พี หนึ่ง ส่วนด้วย rho รู้ พี สอง ส่วนด้วย rho จี แซด หนึ่ง กับ จี แซด สอง cancel กันไป สมมติว่าอยากรู้ วี สอง ขจัด วี หนึ่ง ยังไงเดาได้ไหมครับ เราก็ใช้ continuity equation ครับ เราก็จะมีความสัมพันธ์ประเภทแบบนี้แหละครับว่า เอ หนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับ เอ สอง วี สอง แล้วเราก็แทนค่าเข้าไปเราก็จะสามารถขจัดออกมาได้ จะได้ วี สอง มาในรูปนี้ เมื่อเบต้ามีค่าเท่ากับ ดี สอง ส่วนด้วย ดี หนึ่ง นะครับนักศึกษาลองชะลอวิดีโอผมหยุดดูเป็นระยะระยะระยะนะครับ เพื่อดูที่ตัวเอกสารที่เป็นภาษาอังกฤษเขาอธิบายก็ได้นะครับว่าเขาเซตอะไรเท่ากับอะไร เพื่อที่จะได้เข้าใจนะครับ เพื่อที่จะได้เข้าใจ จะได้สามารถสร้างสมการในลักษณะเดียวกันนี้ออกมาได้นะครับ ลองลองหยุดวิดีโอผมดูเป็นระยะก็ได้นะครับ ดูวิดีโอผมเป็นระยะระยะนะครับ เพราะว่าผมก็จะพยายามค้างหน้าบางหน้าไว้อยู่บ้างนะครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้เพื่อไม่ให้ยาวจนเกินไป ก็มีเนื้อหาแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ